สถานที่สนามร่างบุหันดวงจันทร์พิเศษยกเทียนยกที่เม็ด เย็น ดำพุ่งเข้าต่อยก่อน ใช้หมัดฮาวตรงๆ แต่ทรงพลังหวังลิงแค่ยกมือขึ้นมารับเฉยๆ แล้วปล่อยพลังจิตออกมา ดำลอยแล้วลิ้วไป แต่ยังยิ้มแล้วแซวกลับ หมัดผมนี่ไม่ธรรมดานะคุณ ยกที่สอง ดำใช้พลังทะลุมิตรเรียกเวอร์ชัน พาร์คเอง มาเสริมพลังหวังลิงเริ่มเอาจริง ใช้พลังระดับเทพเจ้าทำให้แรงโน้มถ่วงทั้งดวงจันทร์เปลี่ยน ดำถึงกับทรุดลง แต่ยังปล่อยมุกแก้สถานการณ์ แรงดีจริง แต่ผมยังไม่หมดมุกนะ ยกที่สามทั้งคู่สู้กันไปจนหลุดออกนอกจักรวาล ดำเกือบแพ้แต่จูได้พลังจากเสียงคอมเมนต์คนดู ดำซุย แล้วพลังพุ่งเปรียดพลิกกลับมาต่อยหวังลิงจนถอย หวังลิงยิ้มบางกายแล้วพูดว่าไม่ธรรมดาเลยนะ นายไม่ใช่แค่ตัวการ์ตูนธรรมดาแล้วล่ะ สุดท้ายสมับตำนานสองคนจับมือกัน แล้วบินกลับโลกไปกินข้าวแกงไตด้วยกัน